ตอนนี้นะคะอยู่ที่สวนแล้วค่ะ เจี๊ยบส่งของเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เลยเข้ามาหาพ่อที่สวนนะคะ วันนี้มาช้าหน่อยค่ะ เพราะว่าสั่งส่งของเยอะหลายรายการเลย เดี๋ยวพ่อจะ หั่น ซอยต้นกล้วยนะคะ ตอนเจ้าฮื้อไปแล้วหรอวะกระบอก
แล้วรอบละ
ซอยต้นกล้วยนะคะ ก็จะให้ปลาค่ะ ปลาบ้านนี้นะ ไม่ได้กินอาหารนะคะ ไม่ได้กินหัวอาหาร เหมือนบ้านอื่นๆนะคะ ก็จะกินอินทรีย์ค่ะ กินผักกินหญ้า กินผักที่มีอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ ไหนๆเราก็ทำอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ ก็เลี้ยงแบบอินทรีย์เนี่ยแหละค่ะ เลี้ยงปลาก็เลี้ยงแบบอินทรีย์นะคะ มันกึ่งธรรมชาติมาบอกไทยอีเนาะ กึ่งแบบ กึ่งป่าธรรมชาติอีมันก็
คือธรรมชาติ
ก็คือป่าเลี้ยง
ธรรมชาติเขามันได้กินเสาะหากินคนเดียวมันอ่ะ นี่เขาจ่วยมันห้องมีแกบมีอย่างผสม
อ๋อ
หยกกล้วยหยก
ถ้า ความหมายของปอก็คือ
สับลงไป
ป่าธรรมชาติเนี่ย คือมันต้องหากินเอง
ชาติ อืม
แต่นี่เขาก็ช่วยมันก็คือว่า เอาผักเอาอย่างให้มันกิน นี่มันก็
นี่แหละต้นข้าวโพดเนี่ยพอตัดนะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแพนไปให้ดู
ตัดไว้หลายวันอาหารมันเทาะกินอ่ะต้นข้าวโพดที่มัน
แผ่นไปให้ดูนะคะ
ไข่มันไก่มันจะเน่าอย่างน่ะ ที่ตัดลงใหม่
อันนี้นะคะ ต้นข้าวโพด แล้วก็มีข้าวโพดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะคะ นี่ นี่เลย
ตัดไว้หลายๆวันมันจะเทาะกินน่ะ
เดี๋ยวนะพ่อ เดี๋ยวนะ อ่ะยังไงนะพ่อ
ต้นข้าวโพดน่ะที่เขาเนี่ยน่ะ ที่เขาลื้อน่ะเขาตัดลงไปเลยเดี๋ยวคือมันเน่ามันอย่างกับค้างกับเพียงนี่แหละ
อืม
ปลามันก็กินหมดอ่ะเทาะกินอ่ะ นะอย่างต้นสาพอตัดมาไว้เดี๋ยวพอมันเน่ามันเปื่อยปลาก็กิน
อ๋อ
คือกินของมันอ่ะ
สั่งข้าวโพด ต้นข้าวโพดนะคะ
อืม
ก็พ่อก็เอาลงให้มันเลย แล้วมันก็เล็มๆทอดๆกิน
ก็กิน
มันก็ทอดๆกิน แล้วอันนี้ก็คือปอต้องซอยให้มันจี้ล่ะ
ซอยเดี๋ยวก็ซับๆอย่างน้อย
อันนี้ซอยเดี๋ยวจะซับๆ คือเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบอินทรีย์นะคะ ให้กินผัก ให้กินผัก กินผักบุ้ง นะคะ จะได้ก็ปอ ปอว่าถ้าเขาเลี้ยงจะได้มันก็ต้องกินได้
ดีมันอู้ถึงว่ามันมันกึ่งธรรมชาติ ถ้าธรรมชาติแต่ห้องมันได้เลี้ยงมันสักอย่างเนี่ยนี่ห้องจ่วยมันอยู่มีแกบมีลำมีอย่างให้มันผสมให้มันอยู่แต่อาหารเขาเหมา
อืม อืม
เขาเลี้ยงแบบเนี่ยของเมียงเมียงนี่แหละ
ของแบบเมืองเมืองพื้นเมืองโบราณเนี่ยนะคะ
อืมเขาบ่ต้องเอาแบบนี่
เนาะ ไม่ต้องเลี้ยงหัวอาหาร
อืม
ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพ่อจะคลุก แกลบนะคะ เดี๋ยวให้พ่อซอยก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาคลุก แล้วก็ให้อาหารปลากันค่ะ
แบบเลี้ยงอาหารคือว่ามันป่าเขาเคยซื้อกินมาแล้วมันก็คือได้หรอ